สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ารับชมช่องสาวนางสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนางสิพาพี่น้องไปบ้านนาดู่ เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง หมู่บ้านกะบ่ไกลกันปานใดกับหมู่บ้านสาวนางแหละพี่น้อง เป็นหมู่บ้านของพี่สะใภ้เนาะพี่น้อง เป็นหมู่บ้านของอ้ายไปอยู่แหละพี่น้องเอ๋ย พอดีว่าสิไปเอาฮากยาคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ๋ย ไปเอาฮากยามาให้พ่อเนาะ มาต้มให้พ่อ กะเป็นตาเมื่อยเนาะพี่น้อง เกิดเป็นมื้อกะแล่นหาแต่ยาแหละพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดแนวใดแหละ กะสิไปเอาอยู่นาอ้ายเนาะ เว้าง่ายๆ กะสิไปเอาอยู่นาอ้ายพี่น้องเอ๋ย แล้วกะสาวนางกะอยากพาพี่น้องไปชมสวนเพิ่นพี่น้องเอ๋ย ได้ยินว่าเพิ่นไถปลูกหมากข้าวโพดเพิ่นว่าพี่น้อง หรือว่าหมากสาลีเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นปลูกหมากสาลี ก็เลยไปเอาฮากยาเลย แล้วก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งสวนเพิ่นเนาะ กะจักเกิดแล้วหรือยังหมากข้าวโพดเพิ่นก็ได้ แต่ได้ยินเพิ่นว่าแนวนั้น ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ กะมากับน้องหลีดพี่น้องเอ้ย เอาน้องหลีดมานำ
สบายดีป้าลุง
โดย เอาน้องหลีดมาไปเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย สาวนางกะสิไปคนเดียวกะย้านเนาะ กะไกลเติบอยู่เนาะ คนละหมู่บ้าน กะไปพี่น้อง ไปเป็นหมู่สาวนางปะ โทรศัพท์สาวนางกะสิสั่นๆ แหน่เด้อพี่น้อง สาวนางขี่รถกะอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ ไปขี่รถไปตามทางนะพี่น้อง ตอนนี้สาวนางกะกำลังสิเข้าหมู่บ้านนาห้อยปังน้อยพี่น้องเอ้ย บ้านนาห้อยปังน้อยเนาะ กะพู้นแหละ ข้ามนาห้อยปังไปแล้วกะนาหัวคำ จั่งสิฮอดนาดู่พี่น้องเอ้ย ผ่านบ้านนาโมงมาหว่างใดนี่ก็ได้ กะภาพกะสิสั่นๆ เนาะ เพราะว่าสาวนางกะยังบ่มีระบบกันสั่นหั้นนะพี่น้อง อยากซื้อไม้กันสั่นอยู่ แต่ว่าบ่าวนนท์หาเงินกะยังบ่พอได้ซื้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากะใช้ไปวันๆ กะเกือบบ่พอพี่น้อง หาไปก่อน ปีหนึ่งสิบ่ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ อดเอานี่แหละ อดเบิ่งไปเด้อพี่น้องเอ้ย มันสั่นก็ได้ ป๊าด เฮือนเขาเจ้าสะงามเด้พี่น้อง งามอีหลีเนาะ อันนี้หมู่บ้านนาห้อยปังน้อยเนาะพี่น้อง ฮอดแล้ว เฮากะสิเลี้ยวซ้ายเนาะพี่น้อง เป็นทางสี่แยก ป๊าดโธ่ สวนหมากข้าวโพดหรือว่าหมากสาลีเขาเจ้าพี่น้อง อันนี้นะของเขาเจ้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นของอ้ายสะนาง ของเขาเจ้าน่ะเป็นหมากเบิดแล้วเด้พี่น้อง แต่ของอ้ายสะนางน่ะ มันก็ปลูกว่าซั่นพี่น้อง จักทันได้ออกเบี้ยแล้วบ่คือจั่งใด เดี๋ยวสาวนางก็บ่ได้มาเนาะ อันไปเบิ่งนำกันนี่แหละพี่น้อง อันนี้เขาเจ้ากำลังสิสร้างเฮือน โอ้ หลังบักใหญ่ ตัวนี้สองสาม สามหลังสี่หลังพุ้นน่ะ เรียนมานี่เขาเจ้าสิสร้างเฮือนใหม่ โอ้ หลังนี่คืองามแท้น้องนี่ หลังบักใหญ่ ป๊าด สะออนเขาเจ้าเด้ เด้ ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงนาอ้ายสะนางแล้วพี่น้อง เด้ นี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หลังนี่แหละ เถียงนาเพิ่นเนาะ เอากาแฟเข้าไปเลยพี่น้อง มาฮอดเพิ่น เพิ่นบ่อยู่เถียงนาซ้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนรถไถอยู่เฮือนเขาเจ้า อยู่เถียงนาเพิ่นยังบ่มีไฟพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีไฟฟ้า เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนรถไถพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอยู่เฮือนเขาเจ้าเนาะ เฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ย เฮือนรถไถกะ แบบบ่ซื้ออีก คืออันน่ะแท้ โอ้ จัดเองเลย สองผัวเมียเลยบ่นี่นะ โอ้ ใผสนใจก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งๆๆ ตรวจสอบเบิ่งดูหะ งามอยู่บ่พี่น้อง เฮ็ดเองเลย โอ้ โอ้ อ้ายสะนางเพิ่นก็เป็นช่างได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือนรถไถเองได้ โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วบ่นี่นะ สิเอาอันหัวมาใส่เลย พุ้นน่ะ โอ้ สาวนางมาพอดีอันจบงานเลยพี่น้องเอ้ย แล่นหัวมาใส่เลย อันนั้นก็สิเป็นน้องโดนัทเนาะ หลานสาวสาวนางนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอ้ายเนาะ บ่าวเบกับอันพี่สะใภ้พี่น้อง
ไว้บ่ก็ได้ผม เอาไปบ่ก็ได้ ไว้บ่ก็ได้
เพิ่นซื้อรถมาน่ะได้แต่หัวพี่น้องเอ้ย เงินบ่พอว่าซั่น ได้ยินเพิ่นเว้าว่าซื้อรถมาน่ะเงินบ่พอถังว่าซั่น ได้แต่หัว ก็เลยมาเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง ถังน่ะมาเฮ็ดเอาเอง ตอนนี้ก็กำลังสิประกอบแล้วพี่น้อง ฮะ ตรวจสอบเบิ่ง โอ้ เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ว่าสิพามาเลาะสวนหมากข้าวโพด บ่ได้มาเบิ่งเฮ็ดถังรถไถซะบัดนี้
พอดีเลย ถ้ามันยังพอดี พอดี โอ้ แสดงว่ารถคันละตัน
ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ยังฝาท้ายว่าซั่น ฝาท้ายยังบ่ทันได้ แต่ลองเบิ่งก่อน เพิ่นว่ามันสิพอดีอยู่บ่ เพิ่นย้านคานมันสั้นว่าซั่น ไปลองเบิ่งแล้วก็ว่าพอดีคัก เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้เรื่องอยู่ได๋นี่พี่น้องเนาะ ได้เรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวนางก็กลับมาที่เถียงนาของอ้ายแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบริเวณเถียงนาเพิ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็งัวเพิ่น งัวพ่อเฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นงัวอ้ายสาวนาง พ่อเฒ่าเพิ่นเลี้ยงงัวขุนเนาะพี่น้อง ผู้ฟาดกองเฟืองเพิ่น ให้พี่สะใภ้พามาเก็บเนาะพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็ยังเฮ็ดเฮือนรถอยู่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนรถไถ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวขุนเพิ่นพี่น้อง งัวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ พ่อตาแม่ยายเพิ่น โธ่ หลายโตอีหลีเนาะ งัวขุนเพิ่นนี่กะ โตนี้งามอีหลี กะสิพาพี่น้องไปเก็บฮากยาที่สาวนางมาเอามื้อนี้เลยเนาะพี่น้อง สาวนางมาเอามื้อนี้กะสิเป็น พ่อเพิ่นว่าให้มาเอากกไต้ใบพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีอยู่ในสวนผักของเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง กกไต้ใบว่า พ่อเพิ่นให้เอามาเอาไปให้ เพิ่นสิต้มกินหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่านในตำรายาแหละพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วกะให้หามาให้เพิ่น ในไส มันอยู่ในไส มันแม่นสีแดงอยู่บ่ สีแดงเด้เนาะ นี่เด้พี่น้อง ยาสาวนางสิมาเอากะ พ่อเพิ่นว่ากกไต้ใบพี่น้องเอ้ย เด้นี่ พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่พี่น้อง ສາວນາງກໍຊິຫຼົກເອົາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອຸ້ຍ <coughs> ຫຼົກເອົາໂລດ. ອຸ້ຍ ຫຼົກໂລດ ຢ່າໃຫ້ຮາກມັນຂາດເດີ. ນ້ອງຫຼີຢາກຫຼົກຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຫຼົກເອົາຮາກຫຍ້າແລ້ວ ຈັ່ງຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເລາະຊົມສວນໝາກກະໂພດເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະໂພດເພິ່ນກະສາວນາງຫຼຽວເຫັນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະຂຶ້ນຫວ່າງອັນຂາຄືບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທັນໄດ້ໃຫຍ່ຊ້ຳ. ອຸ້ຍ ຫຼົກເອົາ ຫຼົກເອົາ. ຕອນນີ້ສາວນາງກະເກັບຫຍ້າແລ້ວລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອັນນີ້ກະຊິເປັນອັນຕົ້ນໄຕ້ໃບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ່ເພິ່ນໃຫ້ສາວນາງມາເອົາໃຫ້ ສາວນາງກໍມາເອົາໃຫ້. ນ້ອງຫຼີດຖືໃຫ້ດູ. ສາວນາງຊິພາພີ່ນ້ອງໄປຣີວິວສວນໝາກກະໂພດຂອງອ້າຍເນາະ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໝາກກະໂພດເພິ່ນກະ <laughs> ເຮົາກໍເປັນເບ້ຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນເຮົາກໍປູກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍເຮັດຄູຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ເພິ່ນກໍປູກຫຼາຍໄຮ່ນາເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ອັນຊຸມນະບໍ່ທັນໄດ້ເກີດຊ້ຳນະ ປູກວານນີ້ນະບໍ່? ວ່າຈັນ ອັນນະປູກວານນີ້ບໍ່ທາງນະ? ອັນນີ້ປູກແຕ່ເຫິງປານໃດຊັ້ນນີ້ນະ? ປູກໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວຕົ້ນນີ້? ອັນນີ້ເພິ່ນປູກໄດ້ທິດກວ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ວງນີ້ເພິ່ນປູກໄດ້ທິດກວ່າແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ກະສະບາຍຢູ່ດອກ ປູກກະເນາະ ເຮັດຮົ້ວໜາມໝາກຈັບແຫຼະ. ດຽວຊະ ອັນ ອາຊິເລາະມາທາງພີ້ລູກ ມາທາງພີ້. ຫຼານຢາກຊວນໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໝາກກະໂພດເພິ່ນກະໄດ້ ເຮົາກະເປັນເບ້ຍ. <laughs> ເພິ່ນວ່າເຮົາກະໄດ້ທິດກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຊຸມເກີດແລ້ວນີ້ຫ້າໄຮ່ ຊຸມບໍ່ທັນໄດ້ເກີດເດ້ ສາມໄຮ່ ພໍດີທັງເບິດກໍເປັນແປດໄຮ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນປູກ. ໂອ້ ແມ່ນ ຫ້າໄຮ່ເບິດນີ້ແຫຼະ. ໄປຍ່າງ. ບໍ່ ຕໍ່ແມງຊອນບໍ່? ຄືບໍ່ເອົາໄປໃຫ້ອາກິນແດ່? ໃສ ມາໃຫ້ອາກິນນຳແດ່ກວ່າ. ໂອ້ ມາໃຫ້ອາກິນນຳເດີຫະ. ໄດ້ຫຼາຍເຕີບພຸ້ນ เพิ่นต่อแมงจีซอนเพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮาก็ปลูกมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ต้นนี้นะ ทันได้เกิดเนาะ นี่แหละสวนหมากข้าวโพดเพิ่นก็สบายอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดรั้วแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดรั้วมันเป็นตะกร้าเพิ่นเด้พี่น้อง ไร่นาตะกร้าเพิ่น ก็เลยเฮ็ดรั้วไว้ถาวรเนาะ ปูกก็สะดวกสบายอยู่ดอกเนาะพี่น้อง มีรั้วแล้วล่ะ อันนั้นสิเอามาเฮ็ดหยังลูก อันแท่งอันนั้นน่ะ พ่อสิเอามาเฮ็ดหยังน่ะ เออ พ่อสิเอามาดูดน้ำใส่บ่ อันนี้ก็สิเป็นหนองน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป๊าด กอสิงไคก็ตั้งงามอีหลีเนาะ อันนี้คือกอสิงไค บ้านสะนางเอิ้น หรือว่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นตะไคร้เนาะพี่น้อง โห เอ้า เพิ่นปลูกฮอบหนองเลยพี่น้องเอ้ย งามอีหลี มีแต่กอบักใหญ่บักใหญ่ ไปลูกเมือบัดนี้ ก็โอเคเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้สะนางก็สิได้เมือแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องสาวนางสาวลาว ก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือมาได้เงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง